สวัสดีครับพี่น้อง นี่เป็น ต้น ถั่วเขียวครับ ที่ผมปลูกเป็นถั่วงอกเมื่อคลิป แรกๆนะครับ สภาพออกมาเป็นแบบนี้ครับ เกิด 100% ครับ แต่ว่าที่มันออกมาแบบนี้เพราะว่า ผมเฮ็ดไว้แล้ว ได้ 3 มื้อบัดนี้ผมก็ไปเฮ็ดงานครับ คาแต่เฮ็ดงานบัดนี้ บ่ได้สนใจเบิ่งเลย ผมก็เลยปล่อย ว่ามันสิขึ้นมาบ่ พอขึ้นมาก็ขึ้นมาแบบนี้ครับ ถือว่าการเพาะแบบนี้นะ ประสบความสำเร็จครับ แต่ว่าบ่ได้เอามาไว้กินครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเอาขึ้นมาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง นี่ครับ นี่เลย ออกมา เดี๋ยวแสงมันนี่จะหน่อย นี่ครับ นี่พี่น้องเบิ่งนะครับ มันก็สิออกมานี่เลยครับ แบบนี้เลย นี่คือ ที่เฮ็ดไว้นะครับ นี่ คันได้อยู่บ้าน เก็บกินครับ มันก็จะกลายเป็นถั่วงอกงามๆ ขาวๆ นะครับ สั้นๆ อวบ แต่อันนี้ปล่อยมาครับ บัดนี้มันก็ นี่พี่น้อง เบิ่ง เป็นซี้ได้เลยพี่น้อง นี่ครับ จากคูถังนี่ที่ผมเฮ็ดนี่นะครับ ที่ผมเฮ็ดคลิปอันแรกนี่ หดน้ำ 3-4 มื้อก็ได้กินแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ มันสิออกมาจั่งซี้อีหลีนะครับ อ่ะ คลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ เพราะว่า เอามาให้เบิ่งผลงานที่เฮ็ดไว้ในคลิปแรก แม่นสิว่า เอ๊ะ มันคือบ่มีผลงานออกมา เฮ็ดคลิปอย่างเดียว นี่แหละครับ ออกมาแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยว เมื่อใดว่างๆ นะครับ ผมสิเฮ็ดใหม่ เฮ็ดแบบ ทุกขั้นตอนเลยครับ จัก 10 นาที เฮ็ด คลิปถั่วงอกใหม่นะครับ ก็ อันนั้นที่ผมเฮ็ดคลิปแรกนั่นก็เฮ็ดแบบฟ้าวๆ นะพี่น้อง บ่ได้เตรียมของเลย แต่ว่าก็นี่ล่ะ สภาพออกมาแบบนี้ครับ นี่ โอเคอยู่นะครับ ได้ผลอีหลีครับพี่น้อง เฮ็ดตามได้เลยครับ ท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปไปเรื่อยครับ หรือว่ามี อันใดอยากให้ผมเฮ็ดก็ เม้นใต้คลิปเลยครับ เดี๋ยวผมสิได้มาเฮ็ดให้ครับ ขอบคุณครับ